วัสดีครับ วันนี้เราจะพาเด็กไปเที่ยวงานเจ้าพ่อเขาใหญ่
Fairy MomofTwo.
นี่จะเป็นงานใหญ่ของโซนชะอำนะคะ จัดแถวแถวเทศบาลชะอำช่วง 21-29 มิถุนายน ปี 2566 ไปดูบรรยากาศกัน ความยากของงานนี้คือจะไปดูว่าพ่อเอจะพาเราไปจอดรถตรงไหนได้บ้าง
พ่อเอสอะไรอ่ะ
ได้ที่จอดรถแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในตลาดกันดูซิว่าเป็นยังไง
นาดาขอใช้รถเข็นนะคะ เพราะน่าจะเดินไม่ไหว ตอนนี้พ่อเอสกำลังนำเราเข้าไปในตลาด
ยังไม่ทันได้เริ่มเดินเลย ฝนตกซะแล้ว
ระหว่างหาที่หลบฝนกันพ่อเอสไปซื้อน้ำส้มปั่นเจ้าอร่อยมาให้เด็กๆ ถ้ามาตลาดพี่แอนนาจะชอบกินน้ำส้มปั่นมาก
อร่อยไหมน้ำส้ม
แม่พามาเดินดูจุดสำคัญของงาน ด้านนี้ก็คือซุ้มที่เขาจัดเอาไว้ให้สักการะหลวงพ่อ
ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศที่เขาจัดงานเป็นหลักนะคะ มีให้บูชาหลวงพ่อตรงนี้ เสียดายฝนเริ่มลงเม็ด
สักการะหลวงพ่อเขาใหญ่แล้วด้านหลังก็จะเป็นเวทีแสดงงิ้ว
ตรงนี้มีบริการอาหารด้วยเป็นโรงเจ ตรงนี้จะเป็นร้านที่พ่อเอสขายของ แต่ว่าวันนี้ก็คือขายไม่ได้จ้า งานหลวงพ่อก็จะมาพร้อมมังกรนะจ๊ะ ตลาดแบบนี้ของกินเพียบ ร้านนี้เคยกินแล้วอร่อยมาก ต้องจัดนะจ๊ะ ตอนนี้ได้แค่น้ำส้มเพราะว่าโกโก้อีกอันนึง นี่ เพราะว่าฝนตก จุดพักฝนของเรา
ระหว่างหลบฝนเหลือบไปเห็นร้านทาโกยากิ พ่อเอสก็เลยไปจัดมาให้แม่และเด็กๆทานรองท้องกันก่อน แต่ก็ลูกใหญ่หนักแป้งมากทุกคนกินแค่ลูกเดียวก็ต้องหยุดละจ้า
ฝนหยุดแล้ว วันนี้เป็นวันแรกร้านก็เลยยังไม่ค่อยแน่นมาก แล้วก็ช่วงนี้ประมาณ5 โมง เดี๋ยวเราไปตามล่าหาหนอนรถด่วนกันจ้า
พอฝนหยุดอากาศก็อ้าวทันทีเลย เดี๋ยวเราลองเดินเข้ามาในซุ้มตรงนี้ว่าจะมีหนอนรถด่วนให้เด็กๆได้ชิมกันไหม
เจอแล้วจ้า
กินให้แม่ดูดิ
เป็นไง เอ้าคือที่หนูอยากกินไง เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอร่อยไหม
จะเดือดต่อย
ขอชิม
หลังจากให้เด็กๆลองชิมหนอนรสด่วนแล้ว ก็เหมือนจะไม่ชอบนะทุกคน มันไม่ใช่ feel ที่เขาคิดอะ
ภารกิจตามล่าหาหนอนชอบไม่ชอบ ไม่ชอบอันดาบอกแห้งไปเนาะ
กินเสร็จแล้วพาเด็กๆไปเดินเล่นดูร้านต่างๆกัน
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นการมาเดินงานวัดหรือว่ามาออกกำลังกายนะคะ ก็คือร้อนมาก ไม่ไหวจ้าอยู่ไม่ถึงชั่วโมง กลับกันเถอะ
ถ้ามันเดินแบบไม่มีลูกเต้าอ่ะแม่ว่าน่าจะสนุกทุกคน เพราะว่าตลาด outdoor อากาศมันก็จะร้อนอบอ้าวมากๆเอาเป็นว่าวันนี้ก็มาเดินเล่นกรุบๆโบกมือบ๊ายบายกันด้วยมังกรตัวนี้จ้า